อันนี้ปลาเจอเมื่อเช้าปล่อยอีกแล้ววันนี้ ไอตัวนั้นอะ งู อยู่ในถุงเนี่ยงูเมื่อกี้
เปิดไม่ได้ลูกตัวเท่าแขนแน่เลย
นะ
ว่าน่ะเสียงขู่ เปิดไม่ได้ลูกถ้าเปิดอีกแม่ไล่จับอีกคราวนี้ยาว
นี่รับ
ลายเดียวกันเลยเนี่ย สองตัวนี้มันมายังไงอีกตัวหนึ่งก็มาบนบกอีกตัวหนึ่งก็มาไม่มีน้ำหรอกมีแต่บก มายังไง หายลูกเอาไปปล่อยไปเอาไปปล่อยคู่ไปเดี๋ยวแม่เอางูไปลง
ปล่อยคู่
กินหนูอยู่ทุ่งนานู่นเดี๋ยว เจ้าเอาปลาไปปล่อยสระ
โอเคไป
ปลาแยกกันเด้อเดี๋ยวมันอยู่ด้วยกันไม่ได้สองชนิดเนี่ย แป้งเอาหมกบนเตาแก๊ส มานึ่งลูก
<laughs> ปล่อยปลาปล่อยปลา ปล่อยปลาปล่อยงู <laughs> เจอทั้งปลาทั้งงู อะไรครับเนี่ย นี่สระบ้านผม ไปเรียบร้อย